อันนี้เป็น เดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลย ก็สวัสดีทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องไปกับแฟนเนาะ พบกับบรรยากาศตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็ ห้าโมงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปอ่าสถานที่ใกล้ๆเนาะแถวจังหวัดปทุมธานีครับ อ่าพาไปดู ดงตาลนะครับท่านผู้ชมแถวปทุมธานีเนาะไปดูว่า บรรยากาศตอนเย็นตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนช่วงเย็นรถก็จะติดนิดนึงนะครับท่านผู้ชม รถค่อนข้างติดกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะทางก็จะประมาณสามสิบโลครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราวิ่งออกมาออกจากบางเขนเนาะ วิ่งกันไปยาวๆเลยครับ ช่วงเย็นรถก็จะติดนิดหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงรังสิตแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เลี้ยวไปทางซ้ายไป ฝั่งปทุมธานีเนาะ ถึง รังสิตแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับท่านผู้ชม แน่นอนว่าฝั่งนี้ก็แน่นอนว่าติดทุกวันเส้นแถวปทุม น่าจะได้วิ่งออกขวายาวๆครับ เหลือประมาณสิบกิโลก็น่าจะถึงนะครับท่านผู้ชมไม่ไกลมากครับจากอ่ารังสิตเนาะ จากนั้นก็พอมาถึงป้าย แถวโรงพยาบาลปทุมก็เลี้ยวขวานะครับท่านผู้ชม เลี้ยวขวาไปทางศาลากลางนะครับ เหลือประมาณห้ากิโลครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าสิบแล้ว เกือบจะหกโมงแล้ว จากนั้นก็วิ่งมาแถวลาดหลุมแก้วนะครับท่านผู้ชม นั้นก็วิ่งตรงมาเรื่อยเลยครับ ผ่านวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีเนาะ บรรยากาศตอนเย็นเริ่มเย็นๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงามครับ แม่น้ำเจ้าพระยา กับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ จากนั้นพอเจอสะพานแล้วเนี่ยเราก็ เลี้ยวกลับใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม กลับใต้สะพานมาเลย หรือเปล่า นครปฐม ถึงแล้วครับ ถอยหลังไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาถึง ดงตาลแล้วครับ ตอนนี้เป็น สถานที่ถ่าย
นั่นแหละร้านนั่นแหละมานี่กัน
ทำไมเขาทำให้เราไม่สวยอ่ะ
พี่ไปตัดเฉยๆพี่ไม่ไปทำอะไร อ้าวมัวแต่ทะเลาะกันมานี่เลย
นี่ครับวันนี้จะเป็นนาข้าวนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ บรรยากาศสวยงามมากท่านผู้ชม เป็นดงตาลเนาะ เหมือนข้าว ข้าวเหมือนเขาตัดปลายนะอันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับคาเฟ่ฝั่งนู้น อ่าแล้วก็เป็นแม่น้ำผ่านมาอันนี้ก็จะเป็น อ่าดงตาลเนาะ ดงตาล อ่าคนก็ขนาดเย็นๆคนก็มาเยอะนะครับท่านผู้ชม อันนี้นางแบบของเราครับวันนี้เราจะมาถ่ายรูปกัน ถ่ายในคอนเซปต์อะไรครับ
คอนเซปต์หลังเลิกงาน
คอนเซปต์หลังเลิกงานครับเครียดๆโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับอ่าแล้วก็น่าจะมีตรงนู้นด้วยอ่าตรงที่ถ่ายภาพน่าจะสวยอ่าเดี๋ยวป่ะเราไปถ่ายตรงนั้นก่อนอ่าไปนั่งตรงคอสะพานเลยก็ได้อ่ะนั่ง
อ๋อ
นั่ง ห้อยขา ระหว่างระหว่างตรงนั้นนะเออโอเค ทีนี้จะเป็นดงตาลสวยงามมากท่านผู้ชม
ตรงนี้เหรอ
อืมใช่ประมาณตรงนั้นแหละ โอเค อ่าโอเคตรงนี้แหละ โอเค นั้นจะเป็นคาเฟ่นะครับท่านผู้ชม คนส่วนมาก ที่ฮิตตรงนั้นก็น่าจะเป็นตรงนั้นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับหกโมงกว่าแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมี ชิงช้าให้เราถ่ายนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลย อ่าโอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับสวยงาม อ่าเดี๋ยวแนวตั้งบ้างครับ อาหารหน้ามาครับ หนึ่งสอง
มานี่มันยืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
โอเคครับท่านผู้ชมดูป่าตาลตรงนั้นตอนเย็นๆสวยมาก นี้น่าจะใกล้โรงเรียนสามโคกหรือเปล่า
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ <laughs> นี่ไงดงตาล อันนี้ไฮไลท์ครับท่านผู้ชม ยุงเยอะมาก นี้ ค่ำแล้วครับผู้ชม วันนี้มาชิวๆครับมาตากบรรยากาศแถวปทุมธานีเนาะ คือยุงเยอะมากดูสิ ต้นตาลก็สวยงามครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆ นี่ก็จะเป็นอาหารเรานะครับท่านผู้ชมวันนี้จะเป็นข้าวผัดนะครับ อ่าเป็นข้าวผัดแล้วก็อันนี้เป็นยำแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นน้ำเปล่า ตอนนี้เป็นบรรยากาศ อ่าในคาเฟ่นะครับอันนี้เรามานั่งข้างนอกคาเฟ่นะครับมาดูบรรยากาศ อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเหมือนกันครับแล้วก็ นั้นจะเป็นดงตาลเลยครับท่านผู้ชมดงตาลแต่มันมืดแล้วเนาะ แล้วก็เราเดินผ่านมาอ่าเดินข้ามสะพานไปแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนั้น แล้วก็เป็นเหมือนชิวๆครับมาผ่อนคลาย หลังจากทำงาน อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
แต่ยุงค่อนข้างเยอะนะข้างนอก แต่มันมันได้บรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะครับแล้วก็น่าจะเดินทางกลับเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อ่าน่าจะเดินทางกลับแล้วเนาะวันนี้ก็มาชิวๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเนาะมาอ่าดูต้นตาลเฉยๆโอเคครับเดี๋ยวเราก็น่าจะ เดินทางกลับกันแล้วเนาะ ออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม The Aileen Cafe อ่ามาทดสอบดูไฟด้วยเนาะ ไม่รู้ว่ากลางคืนจะเป็นยังไงเนาะ สว่างดีครับท่านผู้ชม ประมาณสามสิบกิโลครับก็ไม่ไกลเนาะ ขึ้นสะพานดูแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนครับท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นมากท่านผู้ชมเริ่มเริ่มเย็นๆแล้วครับ อ่าเดินทางต่อท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ย ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นพวกเราน่าจะออกเดินทาง อ่า น่าจะออกเดินทางไปไกลนิดนึงแล้วทำคลิปมาให้ตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย